ดูในส่วนของรายงานพิเศษกันบ้างค่ะ เกษตรกรที่ตำบลปากขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะคะพลิกฟื้นนาค่ะมาปลูกพืชสมุนไพรโดยที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ แปด แล้วก็อบจ.สงขลาเป็นพี่เลี้ยงค่ะให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุน ซึ่งแปลงสมุนไพรแห่งนี้นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสงขลาเมืองสมุนไพรต้านโควิด สิบเก้า ติดตามได้จากรายงานค่ะ
แม้ทุ่มเทขยันขันแข็งทำนาข้าวและยังจับอาชีพเลี้ยงปลากระพงในกระชังแต่ไม่วายแพ้พิษผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำเอารายได้เลี้ยงครอบครัวต้องขาดหายไป แต่เกษตรกรยุคใหม่อย่างสมพงษ์ช่อดอกชาวตำบลป่าขาดอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาไม่หยุดนิ่งฉวยโอกาสจากความต้องการพืชสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคพลิกฟื้นนาข้าวปลูกพืชฟ้าทลายโจรเติบโตมาได้เดือนเศษจากการสนับสนุนของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดสงขลาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกสมุนไพรต้านโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้มีตลาดรองรับระยะยาว
ถือว่าในวิกฤตอย่างเงี้ยนะครับ จะไปปลูกพริกปลูกผักอะไรมันก็ตลาดมันก็ปิดหมด แต่มองดูแล้วว่าโอกาสที่จะไปรอดของเราเนี่ยก็คือเรื่องของฟ้าทลายโจรก็คือพืชสมุนไพร ตอนนี้ถึงขาดตลาดแล้วก็หายาก แม้แต่ในชุมชนเองก็แทบจะไม่มีของนะครับ ก็ชาวบ้านที่เขาไม่รู้เขาก็ถอนเอาไปหมด แต่นี้เมล็ดพันธุ์มันก็ไม่เกิด มองไปถึงอนาคตว่าถ้าโควิดยังอยู่กับเราแบบนี้ โอกาสน่าจะสดใสอยู่ครับผม
จากความต้องการพืชสมุนไพรในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พื้นที่ที่มีศักยภาพทำการเกษตรอย่างจังหวัดสงขลาหันมาขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สงขลาเมืองสมุนไพรต้านโควิด สิบเก้า จากความร่วมมือของหลายหน่วยงานนำร่องปลูกพืชสมุนไพรที่ทางการแพทย์ยอมรับในการใช้รักษาโรคพื้นที่เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตำบลของจังหวัดสงขลา
และนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ ที่เกษตรกรสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับ ครัวเรือนของตัวเองเพราะว่า ไม่ต้องใช้พื้นที่มากเราก็สามารถที่จะมาปลูกตรงนี้ได้เป็นร้อยเป็นพันต้นในหนึ่งไร่นี่ปลูกได้เยอะนะปลูกได้เยอะมาก นะครับถ้ากระแสตอนนี้นี่ยิ่งราคาดีตอนนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกให้กับเกษตรกร น่าจะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้
โครงการปลูกพืชสมุนไพรทางเลือกที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดสงขลานำร่องมีสองรูปแบบคือครัวเรือนต้นแบบการปลูกพืชสมุนไพรส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรขิงและกระชายขาวชนิดละสามสิบสามต้นเพื่อใช้ในครัวเรือนแบ่งปันในชุมชนเป็นแหล่งขยายพันธุ์และเป็นรายได้เสริมให้เกษตรกรขณะนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวนสามสิบสองราย รูปแบบที่สองคือ สมุนไพรเชิงพาณิชย์ ปลูกฟ้าทลายโจรรายละ หนึ่งพัน ต้น มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สิบ ราย ภายใต้การดูแลคุณภาพจากสำนักวิจัย และพัฒนาการเกษตรเขตที่ แปด สงขลาทุกขั้นตอน เพื่อให้ผลผลิตตรงกับความต้องการของตลาด
ก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการผลิตพืชสมุนไพรซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดสงขลาที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับซึ่งก็ก็พอดีกับช่วงที่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม้ผลมังคุดก็ราคาตกต่ำพืชผลต่างๆตกตกต่ำเนี่ยมันก็เป็นในวิกฤตของโควิด สิบเก้า ก็จะมีโอกาสให้เกษตรกรได้ปลูกพืชสมุนไพรและสร้างเป็นรายได้ขึ้นมาทดแทน
ปัจจุบันพืชฟ้าทลายโจรได้รับการยอมรับจากทางการแพทย์ให้นำมารักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มอาการไม่รุนแรง ซึ่งในอนาคตความต้องการใช้สมุนไพรย่อมมีมากขึ้นตามไปด้วย การนำร่องสงขลาเมืองสมุนไพรต้านโควิด สิบเก้า จะเป็นแหล่งผลิตป้อนเข้าสู่ตลาดยาแผนไทย ช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่มีความมั่นคงทางรายได้มากขึ้นตามไปด้วย บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพ ลลิตวดีแก้วสองเมือง ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดสงขลา